ค่ะพี่น้องคะ เป็นสถานที่เพิ่นความทรงจำของ เอ่อ ของของของสะพานค่ะ ของสะพาน ของสะพานนะคะ ของสะพานค่ะพี่น้องค่ะ ที่เอ่อเพิ่น ที่ก่อตั้งอยู่มอสทา มอสทานะคะ ค่ะพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวจะอ่าเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวสะพานจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวสะพานที่แบบเอ่อ ที่ยังที่ยังปกติดีก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเอ่อมาเที่ยวตรงนี้ก็ได้ความเพลิดเพลินค่ะ แล้วก็เอ่อเขาฮ้องว่าหยังอะ ได้ความรู้ หลายแนวอยู่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ได้ความรู้หลายแนวอยู่ ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวสิเอ่อ ที่ตรงนี้อะค่ะ เป็นเอ่อ เป็นก้อนของอิหยังอะ มาจากอันผ้าใต้ทะเลลึกนะคะ พี่น้องคะ มาจากใต้ทะเลลึกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ อันที่เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้บ่ให้เราเห็นนะคะเนาะอืม มาจากใต้ทะเลลึกเลยว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ แม่นค่ะพี่น้องอือฮึ แล้วก็ก้อนหินตัวนี้ค่ะ พี่น้องคะก้อนหินตัวนี้ เพิ่นบอกว่าก้อนหินตัวนี้น่ะ มาจากเอ่อกำแพงเมืองจีนค่ะ พี่น้องคะมาจากกำแพงเมืองจีนเลยว่าซั่นนี่ค่ะ Chinese Chinese Chinesische Mauer เพิ่นว่าแม่นค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันต่อค่ะเราค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหิน คือคือเอ่อสมัยดึกดำบรรพ์เนาะค่ะเนาะก็จะเป็นหิน เป็นหินที่เกิดจากอ่า ชักเทนฮานฮานแม่นบ่เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะแปลให้อีกเทื่อนึงค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะแปลให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโบสถ์ที่ที่เมืองเตรเซนเตรเซนก็ทางตอนเหนือของเยอรมันค่ะนะคะ เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่ขึ้นชื่อลือชานะคะ Frauenkirche โบสถ์ของเอ่อ Frauen ก็คือผู้หญิงนะคะ Frauenkirche นะคะเอ่อก้อนหินตอนนี้ก็คือถูกถูกทำลายลงสมัยเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองค่ะพี่น้องคะที่เมืองเตรเซนนะคะ ที่เมืองเตรเซนอือฮึแม่นค่ะ ถูกทำลายลงค่ะพี่น้องคะอือฮึ ค่ะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะอือฮึ ถูกต้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นก้อนหิน ก้อนหินถ้าดึกดำบรรพ์ก้อนหินก็ที่ที่เพิ่น เพิ่นบ่ให้จับต้องเนี่ยถ้าคือแบบว่าอธิบายประมาณคร่าวๆนั่นนะคะว่าประมาณนี้เด้อ นะคะอือฮึ เขาฮ้อง เป็นหินที่มีค่าค่ะพี่น้องค่ะนี่พี่น้องรู้จักอ่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอ่าก้อนหินสีดำๆค่ะเป็นหินที่มีค่านะคะ อ่าหินที่มาจากเอ่อ เขาฮ้องว่าหยังอะ เอ่อที่มีลาวาที่มีเอ่อภูเขาไฟไหลลงมาค่ะอือฮึ นี่ค่ะ หินที่กลายเป็นแก้วแม่นบ่คะที่ถูกอ่าไฟ เอ่อไหม้อะค่ะตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณนะคะ เอ่อ เชื่อเพิ่นเพิ่นบอกว่าหินประมาณนี้หินหินแนวนี้น่ะใช้ใช้เอามาตอก มามาตีกันให้มันเกิดไฟน่ะค่ะ ให้เกิดเป็นเป็นเป็นอ่า เป็นเพลิงเป็นไฟขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะได้จุดต่อได้ด้วยค่ะ ค่ะพี่น้องคะที่เราเห็นอยู่นี่บ่แม่นก้อนหินเด้อค่ะพี่น้องที่เราเห็นอยู่นี่เป็นไม้ค่ะพี่น้องคะ เป็นไม้ที่กลายเป็นหินค่ะพี่น้องคะเป็นไม้ที่กลายเป็นหินมาจาก เอ่ออเมริกาค่ะพี่น้องคะมาจากอาริโซนาค่ะมาจากอาริโซนา สวยหรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้องคะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยอือฮึ งดงามงดงามแต่ละบอนค่ะ สุดยอดสวยหรูดูดีมากค่ะขอบคุณมากมายค่ะนะคะ
Ich glaube, du machst bloß die, wo ein bisschen Stein sind durch.
Ja, Eiserne. Ja, Eiserne ก็คือเป็น เป็นหินเหล็กไฟแม่นบ่ Eisen Eisen ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะโอ้เสียงนก สุดยอดสุดยอดเสียงนก Hast du vorher für mich gemacht?
Ich habe alles, aber manche Sachen kann ich nicht übersetzen.
Ne? Windsparen อ่า no Windspuren ก็คือ อ่า ร่องรอยของสายลมค่ะคือลมพัดขี้หินนะความหมายค่ะพี่น้องค่ะสายลมจะพัดก้อนหินจากก้อนสี่เหลี่ยมก็กลายเป็นก้อน เอ่อปรุโปร่งอย่างนี้ไปได้ค่ะความหมายก็คือก็คือว่าเอ่อ นะคะ Kanarische Inseln มาจาก Kanarische Inseln ว่าซั่นค่ะ
Einfach der Name, ne?
ค่ะ พี่น้องค่ะ ก้อนหินก้อนนี้มีชื่อว่าอ่าก้อนหินฟลินส์นะคะก้อนฟลิน
Wo Flintstone?
Flintstone
Diese Typen Cartoon.
โอ้ไม่รู้สิเอ่อไม่รู้จักคือ Flintstone มาจากเยอรมันนี่แหละค่ะ มาจากสเลสวิกฮอลสไตน์ว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวสิไปหาแปลภาษาไทยอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องคะขี้หินก้อนนี้เพิ่นบอกว่า Zebra Zebra ก็คือม้าลายนะคะม้าลายอ่าก้อนหินม้าลายค่ะนะคะ ที่เกิดธรรมชาติไม่ได้สร้างขึ้นมาค่ะ พี่น้องคะมาก้อนหินก้อนนี้เอ่อมีอายุมาผ่านมาหกหกร้อยล้านปีแล้ววางสั้นค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะเอ่อเพิ่นบอกว่าก้อนหินจากอ่าลาวาลาวาก็ที่ว่าที่เป็นอ่าที่เป็นไฟอ่าอ่าภูเขาไฟนะคะลาวาก็คือภูเขาไฟนะคะ หินจากภูเขาไฟค่ะพี่น้องค่ะ มาจากประเทศแกรนคานาเดียนนะคะ แม่นค่ะพี่น้อง ค่ะ หินก้อนนี้ก็คือหินโบราณโบราณที่มาจากหินหยดนะคะ เพิ่นบอกว่าหินหยด เป็นหินที่เกิดเกิดเกิดจากหินหยดค่ะ จากน้ำหยดนะคะ มาจากอ่าอ่าอ่าเขาฮ้องว่าหยังอ่าอ่าเกาะเกาะคอฟูค่ะ เกาะคอฟูนี่ถ้าจำบ่ผิดคอฟูน่าจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งของฝรั่งเศสบ่คะบ่เปลี่ยนอย่าพี่น้องค่ะขี้หินก้อนนี้ก็คือบอกว่าขี้หินมาจากเอ่อแม่น้ำแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำแม่น้ำจืดนะคะ แม่น้ำจืดสายหนึ่งจากประเทศเอ่อชอตแลนด์นะคะชอตแลนด์นะคะ พี่น้องคะก็เดี๋ยวจะไปแปลเป็นภาษาไทยอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องแมว
ไทยนิดหน่อย
โอเคค่ะ แล้วก็อีตอนนี้ก็น่าน่าจะเป็นเอ่อเอ่อนักเขียนนักเขียนที่เพิ่นเขียนนะคะแล้วเพิ่นก็จะแบบอ่าภาษาไทยบ้านเฮาว่าจั่งใดอะเป็นนักเขียนที่ที่เขียนไว้ค่ะ เดี๋ยวจะแปลอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขี้หินก้อนนี้ก็คือหินก้อนหนึ่งที่มาจากเอ่อกรุงโรมค่ะ กรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะ มีอายุ สองพัน ปีมาแล้วค่ะ พี่น้องคะมีอายุ สองพัน ปีมาแล้วค่ะ พี่น้องอือฮึ Pflasterstein ก็คือหินที่อ่าหินฟุตบาทนะคะ ที่เพิ่นเอามาสร้างเป็นฟุตบาทนะแม่อือฮึค่ะ Mit Wasser mit Wagenspuren Historische Straße in Rom คือเป็นถนนสายหนึ่งที่ที่กรุงโรมนะคะ ที่กรุงโรม แม่นค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะกำแพงนี้ก็คือกำแพงของเบอร์ลินค่ะ เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะนะคะ ที่เพิ่นพังลงมาค่ะนะคะ เพิ่นพังลงมานะคะ เป็นส่วนหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งนะคะ ของกำแพงเบอร์ลิน คำนี้ก็เขียนคือตัว D ตัว A ตัว S ก็พูดคำว่า das ก็คือนี่นะคะ นี่ das นะคะ Berliner Mauer ก็คือเอ่อก้อนหินก้อนนี้มาจากกำแพงเบอร์ลินค่ะพี่น้องคะ โอ้ค่ะพี่น้องค่ะ มันจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราไม่ทราบนะคะ เพิ่นเพิ่นเขียนไว้บอกว่าคำว่า Blutwurst ก็คือ Wurst ก็คือเอ่อไส้กรอกที่มีส่วนผสมของไขมันเลือดแล้วก็เนื้อแล้วก็อะไรต่างๆ ที่กลายเป็นก้อนหินค่ะพี่น้องค่ะ ที่กลายเป็นก้อนหิน กลายเป็นก้อนหินนะคะนะคะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะได้ความรู้แล้วไทเฮาโอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง ก้อนหินก้อนนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ก้อนหินก้อนนี้มาจากสมัยดึกดำบรรพ์ค่ะ ที่เพิ่นมาเองนะคะ ที่เพิ่นมาเองจากจากจาก Von wo nochmal? Von Schweden มาจากสวีเดนนะคะ มาจากสวีเดนนะคะ มาจากสวีเดนจนมาถึงที่อาสเลวิกฮอลสไตน์นะคะก็คือที่ประเทศเยอรมันค่ะนะคะ เขาบอกว่ามาตามสายน้ำนะคะ มาตามสายน้ำค่ะอืมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่อยจะไปแปลภาษาไทยอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
Nee, das ist vom Sand.
โอเค
Das, deswegen ist das so glatt, weil er im Sand rumgeschwommen ist.
อ๋อโอเค หมากขี้หิน พี่น้องหมากขี้หินมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็มาตามน้ำแล้วก็อ่าห่อหุ้มด้วยอ่าทรายนะคะทรายทรายที่ละเอียดที่สุดค่ะ มันก็เลยทำเหมือนให้ว่ามันเป็นก้อนหินที่แบบละเอียดเนียนนะคะก้อนหินเนียนโดยที่ไม่ต้องแบบอ่าเขาฮ้องว่าหยังอ่ะอ่าบ่ต้องคัดค่ะนะคะ ที่อยู่ส่วนหนึ่งที่อยู่จังหวัดหนึ่ง Sylt Sylt ก็คือเป็นจังหวัดหนึ่งของเยอรมันค่ะพี่น้องคะอือฮึ Geschleifener Stein ที่ไม่ต้องขัดค่ะพี่น้อง อันนี้คือก้อนหินจากแกรนด์แคนยอนอาริโซนาค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่น <laughs> เพิ่นไปเที่ยวมารอบโลกแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ คิดว่านะคะ แล้วก็มาเฮ็ดมาก่อกำแพงให้พวกเขาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อาริโซนา ยู เอส เอ นะคะแกรนด์แคนยอนเนาะค่ะกับพุ่นละ Orthwanwaan ก็ไล่มาแต่พุ่นละพี่น้องค่ะไล่มาแต่พุ่นอืมบัดนี้ Orthwanwaan ก็จะไล่ลงไปตารางบาดนี้โอ้ยังอีกไกลเด้อค่ะพี่น้องค่ะยังอีกไกลค่ะไกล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 หลายอยู่ค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องอันนี้มันยังนี่อัน เออค่ะ ตอบถูกบ่เนาะบาดนี้เนาะอืมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาเขียนเอา <laughs> เนาะค่ะเนาะตอนนี้ถ่ายไปก่อนค่ะ เพราะว่าแปลเป็นภาษาไทยว่างได้ค่ะอ่ะอันนี้ก้อนหินก้อนนี้มาจากนามิเบียค่ะ Meteor เม Meteor มาจากนามิเบียค่ะพี่น้องอือฮึเขาเจ้าเฮ็ดดีดีแหมเขาเจ้าเฮ็ดดีดีขนาด อือฮึเขาเจ้าเฮ็ดดีดีพี่น้องค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดดีดีอือฮึโอ้มาให้ค่อยมาย่างอยู่นี่ค่อยย่างอยู่ได้เบิดมื้อเบิดเว็นเลยนี่ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งหลังคาพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหลังคา เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งแต่เราอยู่นี่ก็เพลินเลยค่ะ คนมานั่งเบิ่งก็เพลิน คนถ่ายก็เพลินค่ะ ปานใดสิได้เมือบ้านบาดนี้โอ๊ยไทเราพี่น้องค่ะ ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยงดงามค่ะ ไปต่อกันค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อ รู้สึกว่าสิอยากกินข้าวแล้วบ่ได้กินข้าวมาค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้มันอย่างนี้เป็นก้อนหินค่ะ เพิ่นเพิ่นก้อนหินนะคะ เพิ่นบอกว่า Mahnsteinverkorn stammt von dem ersten Bauen เมื่อ เจ็ดพัน ปีที่แล้วว่าซั่นขี้หินก้อนนี้เริ่มแรกมาจากเอ่อช่างงานฝีมือนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ เริ่มมาจากช่างแกะสลักงานฝีมือที่ผ่านมาเมื่อ เจ็ดพัน ปีที่แล้วประมาณนั้นค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะค่ะเนาะสุดยอดสวยหรูดูดีมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อที่เรา